วันนี้ได้เยอะนะครับ
อันนี้เยอะครับ
อ๋อ ไหนพูดเป็นภาษาพม่าให้หน่อยได้ป่ะ พูดแนะนำเป็นภาษาพม่าได้ป่ะ
เออ
เอาพูดว่าวันนี้ได้หมึกเยอะอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อย ครับ
พม่า
พูดพม่า
พม่าน่าပြောရတယ်
นี่พูดด้วยช่วยกันพูด
တဲ့မော်ရမြပါညာပါဘမလည်းငါပြောပေးတာသူဟိုမှာရိုင်ဝင်
ပြောတာပါ
အဲတဲ့မော်အားရပါတော့ပြောကြပါအဲသူရိုင်တော့ပြောပြရ
วันนี้ได้หมึกเยอะใช่ไหมครับ
တဲ့မော်အားရ
แต่ตอบเป็นพม่าตอบเป็นพม่า
ဘမလည်း
พูดว่าไง
ဒီနေ့ကများရပါနော်
อ่า
အဲတဲ့မော်များရပါတော့
ဒီနေ့ကမှများရတယ်
အဲသူနဲ့ပြောပေးတာသူရိုင်ဝင်ကြ
ပြောပြလိုက်ပါ
မော်နဲ့ပြောခိုင်းရတရားတော့မော်
အာ
နဲ့ပြောခိုင်းသူကပြောခိုင်းသူကရိုင်ငါလည်းပြောခိုင်းငါလည်းပြောပြရမယ်သူလည်းပြောခိုင်းရ
ได้ประมาณกี่โลครับ ทั้งหมดนี้ได้เยอะไหมกี่กิโล
เยอะครับเยอะ
เป็นร้อยไหมเป็นร้อยโลเนาะ
อืม
อ๋อเขารับมาขายใช่ไหมครับ
ครับรับมาขาย
รับมาขายแล้วก็มาผ่าแล้วก็ตากแห้ง
มาที่นี่เลยมาต้นตาลเลย
ที่ไหนนะ
ต้นตาล
ต้นตาลอ๋อ
ครับผม
อ๋อต้นตาล อืม อันนี้อยู่พม่าอยู่ที่ไหนกันนะครับ
อยู่ต่อสอง
เกาะสองเหรออ๋ออยู่เกาะสองนี่เองเกาะสอง เกาะสองก็ไม่ไกลนะครับ ก็ อยู่ที่ทางระนองนะฮะ นี่ครับเป็นแรงงานชาวประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็มาทำงานที่นี่กันเยอะนะครับ สำหรับแรงงานของประมงนะฮะ นี่ครับโอ้นี่ตากกันสดๆเลยนะครับ เห็นนะครับ ภาพ มันเป็นภาพที่สวยงามนะฮะก็ขนาดSunitJoอยู่ที่นี่ก็ยังดูแล้วมันเป็นภาพที่สวยนะครับ คือ เราเห็นนะฮะในวิธีการทำแล้วนะครับ ตัวนี้สะอาดปลอดภัยนะครับ ก็คือทานได้นะฮะ ไม่มีสารเคมีสารฟอร์มาลินนะครับ ที่อื่นผมไม่แน่ใจนะแต่ที่นี่รับประกันได้ครับ ไม่มีสารฟอร์มาลินนะฮะ
နေချင်း
ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
น้ำมันหัวละ
ชื่อพม่า
မတိတာရှိ
มุทิดาชยอ๋อมุชิดาชยนะฮะนี่ครับเขาก็ตากหมึกที่นี่นะฮะมุชิดาชยนะฮะ ก็อยู่ แพของเจ๊อะไรนะ เจ๊อะไรนะครับ ชื่อเจ๊อะไรนะ เจ๊อะไร
ครับ
ชื่อเจ้าของแพชื่ออะไรนะ เจ๊ดวง
ที่ดวงที่แม็ก
พี่เมธ
แม็ก
พี่เมธกับ
ที่ดวง
พี่ดวงอ๋อพี่เมธพี่ดวงเป็นเจ้าของแพนะครับเขาก็นี่ครับ บ้านอยู่ทางนู้นนะฮะก็ตากกันนะฮะ พอได้หมึกมาก็จะมีคนมาตากแบบนี้นะครับ คนงานของเขานะฮะ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ